กับคุณสิงโตปราชญาด้วยครับ เออคัดก่อนเลยคัดก่อนเลยคัดก่อน เฮ้ย ทีมงานทำไมทำแบบนี้อ่ะ นี่ศิลปินระดับ นานาชาตินะเฮ้ย ไฟอ่ะไฟมันไฟมันไม่ลงอ่ะ ผมขอโทษจริงครับผมขอโทษจริงนี่มันต้องมันมันต้องสว่างสว่างแบบนี้ใช่
พอ
ฮะ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์เลยเหรอฮะ เอาไม่อีกสักเทคเหรอฮะ
ไม่ลองแล้ว
เออโอเคโอเค
สัมภาษณ์
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันก่อนฮะสัมภาษณ์ก่อน
คุยกับใครนะคุยรายการอะไรนะ
เอ่อทอล์กทอล์กกับพี่
ทรพีอ๋อโอเค
ครับผม
พิธีกร เร็ว
ครับครับครับโทษทีฮะ อย่าซนสิฮะครับผมของในรายการผมเดี๋ยวพังผมออกแบบกับภาษีบริษัทคุณนะ ครับ
ค่าปรับนะ
ครับครับครับรายการ Talk กับพีครับคุณสิงโตครับวันนี้
รายการทอล์กกับทรพี
ใช่ครับทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองได้เลยนะครับใช่ครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว ก็สบายเกินคุณพี่
จะพูดยังไงกับเขาดีวะ
ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย
สบายไปครับเอาแบบว่าเอาขาลงสักหน่อยได้ไหมฮะ
อ่านหน่อย
หน่อยอ่ะข้างเดียวด้วยข้างหนึ่งเราจะทำยังไงกับข้างนี้ดีเนี่ยเอาลงสองข้างเลยได้ไหมฮะ
อารมณ์สองข้างเลยโอเค
ครับผมใช่ครับดีใจมากๆวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่คุณสิงโตมาในรายการของเรา
ครับผม
ผมปัตภีนะครับ
ครับ เอ้า ก็มาแล้วนี่ไงครับ
อ๋อครับครับผมก็จะสัมภาษณ์ในประเด็นหลายๆประเด็นครับผม
อ่ะอยากรู้ประเด็นไหนถามมาเลยครับคุณทรพีไอ้ยคุณปัทภี
คือ ครับ ปัตภีครับ
ปัทภีครับปัทภี ผมพูดผิดตรงไหน
ก็ ได้ข่าวมาว่าคุณสิงโตเนี่ยกลับมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของ จี เอ็ม ที วี
ครับ
แล้วได้ข่าวว่ามีเพื่อนๆศิลปินมากมายนะครับผมโอ้ให้กำลังใจกันเยอะมากนะฮะยอดการมองเห็นในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยกว่า ห้า ล้านวิวเลย
อ่าอ่าไม่ใช่ครับไม่ฮะ
ครับ
ขอแก้ข่าวหน่อย
ครับ
ยอดวิวที่แท้จริงแล้วอะยอดมันอยู่ที่ห้าร้อยล้านครับ
ห้าร้อยล้านเหรอครับ แต่ ไอ้โน่นมันเขียนอยู่ ห้า เอ็ม นะฮะ
M แปลว่าร้อยครับ
อ๋อ M ร้อย M ร้อยโอ้ มีกำลังเลย ฮะ ไม่ได้สนับสนุนอะไรเราไปพูดถึงเขาด้วยนะฮะครับผม หยอกหยอกครับผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับการกลับมาอยู่กับ จี เอ็ม ที วี อีกครั้งหนึ่งครับ
แน่นอนครับว่ารู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้กลับมาเจอพี่ๆน้องๆ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ครับ
ครั้งหนึ่งครับ
และที่สำคัญ ได้กลับมาเจอกับคุณคริสพีรวัสอีกรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเบื่อหน้ามากเลยครับเห็นหน้ากันจนเบื่อแล้วอ่ะ
อืมผมว่าคุณก็พูดเล่นแหละใช่ไหมคุณเจอเขาแล้วเขาเขาได้พูดอะไรกับคุณบ้างไหมครับตอนที่คุณกลับมาครับ
แหมทำตัวเป็นแบบโหคุณรู้ไหมว่าตอนแรกนะเขาทำตัวเงียบเลย
ยังไงฮะ เงียบเลยเหรอ
เงียบเป็นไม่รู้เหมือนแบบไม่รู้อะไรเลย
เขาอาจจะแบบว่าเกรงใจคุณหรือเปล่า
ใช่ แต่จริงๆคุณรู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้ว
เขาเขาครับ
เขารู้หมดแล้ว
ปัตตภี
ใช่ครับ ปฐพี ปฐพีโอเคปฐพี
อ๋อคือเขาเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้
เขาแกล้งทำมันไม่รู้
แล้วแล้วยังไงครับตอนในตอนสุดท้ายเขารู้ได้ยังไงก่อนอะถามก่อนว่าเขารู้จริงๆเนี่ยรู้เขารู้จากใครจากคุณไหม
จะให้ผมตอบอันนี้จริงๆหรือว่าจะให้ผมไปถามพี่
อ่ะผมว่าจริงๆในรายการของเราตอบได้นะฮะกันเองอยู่แล้วฮะ
อ่าจริงๆมี
ใช่ครับเขารู้เขารู้เพราะใครครับ
ผู้ใหญ่ที่น่ารักคนหนึ่งครับเขาเขาบอก
อ๋อเขาเขาไปแอบบอกเหรอฮะ
ผมอะ พยายามบอกว่าเก็บอย่างดีไม่ให้คุณรู้
ครับ แต่ว่าผู้ใหญ่คนนั้นไปแอบ
แต่ว่า เพื่อเขาดีใจเขาดีใจแล้วเขาอะเชื่อใจคุณมากเขาก็เลยบอกคุณ
เขาดีใจมาก อ๋อ แสดงว่าผู้ใหญ่คนนั้น
เอ้ยไม่ใช่บอกคุณ
เชื่อใจผิดคนมากเลยนะฮะ
บอกคุณพีรวัตร
อ๋อคุณพีรวัตรแต่คือผู้ใหญ่เขาก็แบบดีใจมากเหมือนลูกๆเขากลับมาบ้านแหละเขาก็ดีใจเขาจะเก็บไม่ไหวก็เลยอยากบอกคุณคริสพีรวัตรเฉยๆครับอ๋อนี่ผมเป็นปัตตภีฮะผมเป็นปัตตภีแต่ว่าเขาเขาเขียนมา
ใช่ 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 อ่าเป็นที่เขียนไว้เนาะครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็ก็คือแบบดีใจแหละที่ได้กลับมาอยู่ในค่าย จีเอ็มที
ใช่ครับดีใจครับ
วีอีกครั้งนะครับผมแล้วเห็นเอ่ออันนี้เขาเขียนมาด้วยอะครับเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบห่วงใยแฟนคลับมากๆห่วงเรื่องการใช้เงินเหรอฮะ
ครับผม
มัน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 เกิดอะไรขึ้น
ขอขึ้นไปยืนหน่อยได้ไหมครับ
ครับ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 ได้ครับ
ผมเคยทักท้วงไปแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้ยังดูมีอารมณ์หลงเหลืออยู่นะ
ไม่มี
อ๋อครับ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 ยังไงฮะ
ผมเคยทักท้วงไปแล้วรอบหนึ่งว่า
ยังไงฮะ
แรปตรงแรปตึกอะไรต่างๆ
อ่า
เหล่านั้น ไม่ต้องก็ได้
เปลี่ยนจากแรปตึกเป็นแรปโย่ได้ไหมฮะ
ไอ้เหี้ยวเหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับเฮ้ยผมผมเจ้าของรายการนะครับคุณให้เกียรติผมด้วยเดี๋ยวไปออกโหนกระแสนะครับ
ไม่เราเราแค่เราแค่อยากให้เขาอ่ะ คล้ายคล้ายๆกับว่า
ครับ
เก็บเงินเอาไว้เพราะว่าการที่เราเจอเราในอนาคตเจอคริสกับสิงโตในอนาคตเนี่ยมัน
อ่า ครับครับ มันใช้เงินเยอะ
มันยังไงมันมีค่าใช้จ่ายอยู่ดีไม่ว่าการเดินทางหรือว่า
ครับ อืม
ค่าต่างๆอะไรที่
มันก็เป็นการหาเงินของเขาไปยุ่งอะไรกับเขาเหรอครับ อ๋อไม่ใช่ผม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 พูดผิดผมพูดผิดผมพูดผิดเอ่อหมายถึงว่าคือ
อันนี้แฟนคลับก็คิดแบบนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่หมายถึงว่าคือเราก็เป็นห่วงเขาแหละใช่ไหมฮะเป็นห่วงเขา
เอางี้ดีกว่า ถ้าเปลี่ยนค่าแรปตึกเป็นค่าบัตรคอนเรา
ดีกว่าอย่างนั้นเองใช่คือคือเขาเป็นห่วงแหละเขาเป็นห่วง
เออ แต่เขาเขาเถียงผมด้วยนะ
เขาเถียงว่าอะไรฮะ
เขาเถียงเขาบอกว่าคนละส่วนกัน
คนละส่วนกัน เขาอาจจะแบบเออรอคุณกลับมานานอะไรอย่างเงี้ยทำงานเก็บเงินแล้วไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อยแล้วขอนั่งนะ
ครับผม แต่ว่าแต่ว่าคุณเนี่ยห่วงแฟนคลับเรื่องการใช้เงิน แต่ได้ข่าวมาว่าตัวคุณเองเหลือตังค์ในบัญชีหนึ่งร้อยบาทนี่คือยังไงฮะ
ขอแค่ขอแก้ข่าวครับ
อ๋อขอแก้ข่าวมันไม่จริงแน่ๆอ่ะมันยังไงฮะ
ไม่ไม่จริงครับ เหลือแปดสิบเก้าบาท แหมคุณทำเป็นทำหน้าประทับจงประทับใจแหมไม่ได้ต่างกันหรอกร้อยกว่าบาทอะ
เออผมผมผมทราบข่าวมาเหมือนกัน ผมเห็นคุณคุณคริสพิรวัตรเขาก็โพสต์อยู่ใน broadcast เขาว่าเขาเหลือตังค์ติดตัวอยู่ร้อยสี่สิบกว่าบาท ช่วงเวลาหนึ่ง
ไม่หรอกเป็นเป็นมนุษย์สองคนที่ถ้าเงินอยู่ในบัญชีแล้วเห็น
มันจะใช้หมดใช่ไหมฮะ
เยอะก็จะตัดนู่นตัดนี่ซื้อนู่นซื้อนี่
อ่าแล้วแล้วช่วงนี้ skin อาร์ โอ วี มันสวยด้วยอะเนาะใช่ไหมมันก็ต้องมีให้ครบอะเนาะ
ใช่ผม partner แล้วไม่เป็นไร
อ๋อ partner ไปแล้วด้วยนะเฮ้ยแบ่งแบ่งคุณคริสเขาด้วยนะ คุณคริสเขาอาจจะอยากได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ผมถามเผื่อเขาผมถามเผื่อเขา
อ๋อโอเค ได้ได้
มาประเด็นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยประประกาศกร้าวเลยกับเพื่อนๆแล้วก็คุณคริสพิรวัตรด้วยว่าในวันที่ สิบแปด ตุลาคมเนี่ยคุณจะไม่ลงรูป Happy Birthday วันเกิดคริสแล้ว แต่จะไปลงรูป Happy Birthday วันเกิดน้องโฟร์เหรอฮะ เนี่ยฮะ คือมันมันยังไงกันครับ คือคุณประทับใจเขามาก แต่เหมือนกับหวยไปลงคุณคริสเขานะฮะ
ไม่น้องมันน่ารัก
รู้ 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 เอ้ยเอ้ยขอโทษครับ ครับ ปัตตภี
อ๋อโอเคก็น้องมันน่ารักก็ก็เออก็ก็ว่าจะลงแฮปน้องเอาครับผมในวันที่สิบแปดตุลา
ครับ ครับ อ่ะแล้วแล้วคุณคิดเหรอครับ
เดาๆว่าน่าจะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องแฮปหรอกจริงป่ะครับอยู่ด้วยกันอยู่แล้วจะโพสแฮปทำไม
ครับ
เออไม่ต้องเห็นหรอกของเขาอะ
แล้วแต่
แล้วแต่
ครับ ดีๆครับผมอ่าก็ก็รักกันในบริษัทมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะครับผมอ่ะวันวันนี้ได้ข่าวว่าคุณมาฝากผลงานใหม่ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผมก็ขอฝากผลงานของสิงโตปรัชญาหน่อยนะครับ
ครับ
The Ex Morning ครับผมเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับคิดว่าน่าจะได้ดูกันปีหน้านะครับ
อ๋อ อืม
กราน่าจะได้ดูกันละ
ครับผมเป็นการกลับมาเจอกันกับคุณคริสสุรัตน์อีกครั้ง
ใช่ครับกลับมาเจอกันกับคุณคริสพิรวัตรครับผม
ขอถามทำ
โปรดลืมไพลอตไปนะครับนะครับ
อ๋อ
ยังไม่เข้าที่
ยังไม่เข้าที่ใช่ครับ เดี๋ยวฝากไว้ที่คลินิกวรฤทธิ์เลยนะครับ เดี๋ยวอันเทล่าปุ๊บอยู่เลยครับ เออเขินเหมือนกันนะแซววันนี้ผมหนักสุดเลยเอ้ยผมปัตตภีครับ
ปัตตภี
ผมปัตตภี
ใช่ครับ keep character หน่อยครับ
ครับผมโทษทีครับเอ่อมาฝากเพลงด้วยเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ร้องตอนนี้ไฟเข้าที่หมดแล้ว เอาเพลงแบบว่าเป็นเพลงมันใช่เพลงประกอบซีรีส์ไหมครับ
มันเป็นเพลงที่ใช้ในไพลอตดีกว่า
อ๋อ ยังไม่แน่ว่าซีรีส์จะใช้เพลงนี้หรือเปล่า
ใช่
ชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
เพราะแฟนใหม่เปลี่ยนแปลงบ่อย
เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง อีกทีนึงฮะ ชื่อเพลงอะไรฮะ
ฝันถึงแฟนใหม่ครับ
โอ้ย ไม่ถูกอีกแล้ว ไม่ถูกอีกแล้ว วันนี้จะถูกไหม เอาอีกทีนึงฮะ เพลงอะไรฮะ
ฝันถึงแฟนเก่าแล้วนะครับ
โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้ว คุณสิงโตฝันถึง